Bye. Bye. not perfect but I hope y o u see my world Cause y o u r only you, nobody knew I could you first And for you girl, I swear I'll o the w o r d เราก็ไม่เป็นของเราอีกต่อไปแล้วฟินเบีกก็ไม่ได้เป็นของเรา เขาเป็นของการละกันไปแล้วแกแกคิดว่างายหวานกันขนาดน,นี้โหผีฮ่องกงทํางานหนักมากขอบคุณนะคะขอบคุณมากหวานมา,มากยิ่งกว่าป่าอ้อยอีกคะ่ะล่าส,สุดนะคะทั่วโลกอิจฉาฮ่องกงหมดแล้วจ้าแม่